ฟักทองเก็บฟักทอง ต้องเก็บเกี่ยวแล้วอุ้ย
โหลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ทันได้กินเหมือนกันนะ
ได้
เดี๋ยวไปเอาถุงมือ
พี่ไม่ได้เอาถุงมาก็จะเก็บให้ โอ้โหมันติดดินเลยนะ โหเบ้อเร่อเลย
ฟักทองนะคะ
ลูกใหญ่ มันแก่ยังไง
แก่แล้วเอาไปเลยเนี่ย เอาขึ้นมาไปเลยแบ่งกัน
เอาแก่ไปซี่นู่นน่ะนู่นเอาไว้ให้พี่นิด
แบ่งกัน
พี่นิดบอกอยากจะมานี่
อ่าฮะ
นั่งเบื่อ ผัดกะเพราจานไปเลย
อันนี้เอาไว้ให้พี่นิดถ้าพี่นิดมานะอ่าฮะ
บอกแกไปซื้ออะไรของอะไรไม่ได้ร้านไทยบอกพี่นิดอย่าไปวันเสาร์
อ่าฮะ
วันเสาร์ไม่ได้อะไรหรอก ถ้าอยากจะกินซูมไลน์ของเยอะ วันเสาร์มาคุบคักอุ้ยเธอไม่ต้องไปซื้อหรอก เฮ้ยมะละกอไอฮอลแลนด์โฮเลนอะไรนะ
เออ
แต่มะละกอที่ไอโอวางที่โต๊ะอย่างนั้นเอาโคตรมา
มันไงมันจะ ลงตรงนู้น เพราะว่าโอ้ตัดให้แล้ว นะคะนึกว่าจะไม่ได้กินแล้วนี่ได้อยู่นะ เดี๋ยวเอามารวมถ่ายรูปหน่อย จะลงคลิป
สิบสี่ลูกเบลอเลยนะประคองไทยใช่ไหม
ใช่
ยังได้เลยนี่ผักชี
อันนี้เม็ดผักชีนะคะเรา เก็บพันธุ์นะคะเรารวบรวมต้นเก็บพันธุ์เอาไว้ปลูกปีหน้านะคะ แล้วก็จะมีต้นมะเขือโอ้ก็คงไม่เก็บเข้าบ้านเพราะไม่มีที่จริงๆนะคะก็ต้องปล่อยให้ตาย นี่คือเป็นเดือนเลยนะคะโอ้ไม่ได้มาดูแลมาทำสวนมาอะไรเลยเพราะว่าก็จะติดงานสีดำแล้วก็งานนวดเนาะแล้วก็เราไม่มีเวลามาดูเลย นี่นะคะจะผึ่งเอาไว้ก่อนเนาะ ผึ่งเอาไว้ก่อนเพื่อให้มัน หายชื้นนิดนึงแล้วโอ้เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านนะคะ แล้วตอนนี้ เนี่ยค่ะ เม็ดผักชีนะคะ แล้วก็จะเอาต้นพริกนะคะ จะย้ายเข้าบ้านมีมะลิมีพริก นะคะแล้วก็ มีมะลิเถาวัลย์นะคะที่จะเอาเข้าบ้านแล้วก็ มีผักหลากหลายชนิดเลย นะคะ เนี่ยค่ะอะไรที่ยังไม่ตายก็จะเอาเข้าบ้านนะคะ ใหญ่ยักษ์มากเลยค่ะพริก แล้วก็เผ็ดมากด้วย เห็นสะระแหน่ไหมคะ สะระแหน่เนี่ยของโอเนี่ยนะคะ ต้นใหญ่แต่ก็จริงเป็นพันธุ์ไทยนะคะ ที่เอามาปลูก ไม่มีขนเลยค่ะสะระแหน่เนี่ย เพราะว่าปกติแล้วต้นใหญ่จะทานไม่อร่อยใช่ไหมคะ แต่นี่ต้นใหญ่เหมือนบ้านเราทุกประการเลย ไม่มีขนเห็นไหมคะ เยอะมากเราก็ต้องตัดออกนะคะ เพราะว่ามันเข้าไปในเขตรั้วเขา ตัดทิ้งนะคะเนี่ย แต่ก็ มีบางคนนะคะ เอาสะระแหน่มาชำแล้วต้นจะใหญ่มาก ใบหนาเหมือนใบกะเพรา ที่นี่ใบใหญ่แต่ก็จริง แต่ว่าอีกส่วนมากที่ใบหนาเนี่ยจะมีขน แต่ของโอนี่ไม่มีขนค่ะ เมื่อก่อนนึกถึงเนาะอยากจะกินทีลาบน้ำตกนะคะ ก็ต้องไปหาซื้อสะระแหน่เนาะเป็นเงินเป็นทองนี่มีเยอะแยะเต็มสวนเลย ดูสะระแหน่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เยอะไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นดงเยอะมากๆเลยนะสะระแหน่ ขอบอกว่าหอมมากเลย เห็นไหมคะ นะคะคื่นไชน่ไทยนะคะ นี่คื่นไชน่ไทย นะคะ เดี๋ยวถ้าหนาวกว่านี้เดี๋ยวโอจะหาของมาคุมไว้นะคะ กันเขาตาย นะคะ เนี่ยเป็นกอเบ้อเร่อเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นหอมนะคะ เป็นต้นหอมเวียดนามโอเอา เห็นรากมันก็เลยเอามาปลูกนะคะ ปรากฏว่ามันเป็นต้นหอมที่แปลกอะค่ะ ก็เดี๋ยวต้องถอนทิ้งนะคะ เพราะใช้ไม่ได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่เห็นนี่คือเป็นดงของกุ้ยช่ายทั้งหมดเลยนะคะ เป็นดงของกุ้ยช่าย นี่ก็เป็นเมล็ดกุ้ยช่ายนะคะ ปีหน้าเขาก็จะแตกเห็นไหมคะ เมล็ดพันธุ์กุ้ยช่าย อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะคะ เป็นต้นหอม นะ ก็ถ้าอยากกินก็มาตัดได้เลยค่ะ ตะไคร้นะคะ ที่โอปลูกไว้นะคะ ก็ยังคงจะไม่เอาใส่กระถางหรอกค่ะ ก็อยากกินก็มาตัดเอานะคะ เพราะว่าใส่กระถางส่วนมากไม่ค่อยรอด ปีหน้าก็ค่อยซื้อลำต้นมาแช่น้ำแล้วก็เอามาปลูกเองค่ะ นี่ก็เป็นกระถางต้นผักชีใบเลื่อยนะคะ เดี๋ยวโอจะลองเอาผ้ามาคลุมนะคะ หน้าหนาว เผื่อหน้าร้อนปีหน้าเขาจะไม่ตายนะคะ ลองดูได้ยินว่าเคยมีคนเห็นว่าหน้าร้อนมันก็ขึ้นมานะคะ แต่ปีนี้โอจะลองนะคะ อันนี้เป็นกระถางของเขา ไข่นะคะ ก็ คงจะได้อยู่ประมาณสักเกือบครึ่งโลได้ค่ะนะคะ โอก็เอาไปกิน 3-4 ต้นแล้วค่ะ ก็ยังไม่ถอนอยู่ดีนะคะ เพราะว่าอากาศก็ยังไม่ได้หนาวจนเกินไปนะคะ อันนี้เป็นต้นใบงานะคะ ใบงาของเกาหลีนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้นงาเนี่ยนะ ตรงนี้ก็จะปล่อยให้เป็นดง ใบงาปีหน้านะคะ ที่เขาเอามากินกับหมูกระทะนะคะ ที่ทำห่อๆ ถ้ามีเยอะเขาก็ไปดองได้นะคะ แต่โอชอบกินมากเลยกับลาบเนี่ย แต่กลิ่นมันจะคล้ายๆแมงแคงนะคะ ถ้าใครรู้จักผักขยง กลิ่นเป็นผักขยงเลย แต่เพียงแต่ว่าเป็นใบค่ะ อร่อยค่ะใบงานะคะ